สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเกม AvatarStar กันอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะพามาอัพ ปืนกันนะครับ แล้วก็อัพเอ่อการ์ดนะครับ ก็มีหลายคนนะครับ บอกว่าเมื่อไหร่พี่จะขั้นสามนาทีขั้นสี่นาทีหนึ่งนะครับ ขั้นสี่อย่าเพิ่งไปหวังเลยนะครับ แม่งผมลงบอสสี่ยังหาการ์ดยังไม่ได้เลยนะครับ แถมลงก็ไม่ไม่เคยผ่านไปทีหนึ่ง <laughs> คือไม่มีใครพาลงอ่ะเออจริงๆอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมขอ login ก่อนละสักครู่หนึ่งแล้วกัน ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบโมงสี่สิบสามนาทีนะไม่รู้ตื่นมาทำหาอะไรนะ เป็นเวลาหลับเวลานอนพักผ่อนของผมนะ เมื่อคืนนี้ก็รอดไปถึงตีสามตีสี่เลยนะครับ นั่ง นั่งทำอะไรก็ไม่รู้ เออเปล่าครับ อ่า ต้องตอแหลไปก่อนนะครับ ตอแหลไปก่อน <laughs> เปล่าครับ เออ แม่งเดี๋ยวนี้มีเด็กมาขอถ่ายคงถ่ายคลิปเยอะแยะสารพงสารพัดนะครับ เออ ให้ตายเถอะซาร่า โอเค ไหนๆวันนี้เราก็มาแล้วนะครับ ผมก็ จะใช้ปืนนี้นะครับ เออปืนคริสต์มาสเนี่ยขั้นสองนะครับกับปืนสงกรานต์ขั้นสามผมจะโอนจากขั้นหนึ่งมาขั้นสองว่าเป็นไงก็น่าจะสิบหกแหละเออมันน่าจะสิบหกอยู่แล้ว เพราะมันเหลือแค่นิดเดียวเองนะครับเดี๋ยวได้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 ขอแยกส่วนไอ้นี่ออกก่อนนะครับ คือสีนี้ผมผมไม่จำเป็น เมื่อวันนี้แยกไปเยอะเหมือนกันนะ คือหาแร่ธาตุเนี่ยจะมาอัพการ์ดนะครับเออแต่ก็ไม่ได้อัพไปทีหนึ่งลืมนะครับ วันนี้จะมาอัพกันนะครับ โอเค ผมจะข้ามขั้นเลยนะครับ ไม่ไม่ไม่ทำขั้นสองนะครับ ข้ามไปขั้นสามเลยนะครับ เอ่อการ์ดถ่ายทอด เป้าหมายที่ต้องการนะครับ ผมก็จะใช้การ์ดบอสสามนะครับ การ์ดไหนก็ได้นะครับ การ์ดบอสสามนะครับเนี่ย ใช้การ์ดนี้เลยละกันแล้วก็ให้มาติ๊กตรงที่พลังผจญภัยนะครับ จากนั้นกดที่ปิดนะครับ ปิดหรือเปิดว่าปิดนะครับ กดไปแค่นี้ครับ ขั้นสามแล้ว ชิวๆนะครับ เราก็มาดูการ์ดเห็นป่ะจะเป็นเลขสามว้าคราวนี้ผมต้องการการ์ดบอสสี่นะครับ แม่งยังหาไม่ได้เลยนะครับ โอ้โห เซ็งเป็ดเลยว่ะแม่ง น่าเบื่อว่ะ ไม่มีใครพาลงนะครับ ถ้ามีพาลงป่านนี้การ์ดสี่ไปแล้วนะครับ เหมือนไอ้เจมนะครับเออ โอเค จากนั้นจะมาอัพปืนนะครับ มันหมดยังวะ เหลืออู้อีกสองวันกับอีกเจ็ดชั่วโมง โอ้โห กะจะอัพสักหน่อยแม่ง มันไอ้นี่มันล็อกอยู่ไงผมล็อกไว้อยู่แล้วมันไม่สามารถที่จะโอนได้อะไรได้นะครับ ก็ซวยไป ส่วนอันนี้เดี๋ยวค่อยอัพใหม่หาปืนม่วงก่อน อ่า ช่วงนี้ยากจนนะปืนม่วงไม่มีเลย จะมาอัพปงอัพปืนนี่ไม่มีต้องนั่งหาของบอสอ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามา ดูโปรโมชั่นนะครับของสำหรับเดือนนี้นะครับแม่งผมก็เพิ่งรู้ไม่กี่วันนี้เองนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ตามนี้เลยนะครับ นี่นะครับเป็นข่าวสารและกิจกรรมนะครับ ทางของไอเนี่ย เอ่อเทศกาลตรุษจีนนะแพ็กเกจนะโอ้โหโคตรคุ้มเลยจริงๆนะ ผมเพิ่งจะมารู้เมื่อวานนี้ แต่ก็ สายไปแล้วนะครับขี้เกียจเก็บซื้อนะครับ เนี่ย แค่สามพันซีซีเองเติมร้อยห้าสิบคุ้มจริงได้ปืนถาวรนะ เนี่ย ปืนของไอ้เนี่ยเอ่อวันวันตัวเจนอ่ามันโอ้โหเอฟเฟกต์สวยนะเห็นเขาบอกกันเพียบเลยนะมันก็มันก็สวยจริงอ่ะผมเคยดูเขาเล่นอยู่นะครับไอ้ธนูน่ะ เอฟเฟกต์ฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวเลยนะครับนะโคตรคุ้มอ่ะผมบอกแค่นั้นจริงๆ แต่มันขั้นหนึ่งนะไม่ใช่ขั้นสองนะครับ นะ ก็ประมาณนี้ครับเนี่ย เนาะใครสนใจก็ยังมีเวลาอยู่นะครับก็คือวันพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับ เขาวางขายวันที่ยี่สิบหกนะผมไปอยู่ไหนมาก็ไม่รู้เพิ่งจะมารู้วันที่ <coughs> ยี่สิบแปดนะครับอ่า เนี่ยประมาณนี้นะครับเออลองไป เติมกันดูแล้วกันเนี่ยเนี่ยอยู่หน้าเออเว็บคิวบิตนะครับ ตามนั้นเลยโอ้โหแม่งพลาดได้ไงก็ไม่รู้นะแม่งเทศกาลนี้นะ อันนี้ก็ทักมาจังเลยพี่มีสไนโหดไหม ไม่มีครับ เออพูดถึงสไนนะครับเออพญาหงส์เขาส่งมาให้ผมเนาะผมก็กดรับเรียบร้อยนะเขาส่งสไนนี้มาให้ผมนะก็ต้องขอขอบคุณด้วยแล้วกันนะภายในคลิปนี้ไปเลยละกันเนาะ โอเคเขาเป็นคนที่สนับสนุนเอ่ออาวุธผม <laughs> แต่ขอมากก็ไม่ดีนะเกรงใจครับเกรงใจเออสไนอยู่ไหนวะที่เขาส่งให้ผมเอออยู่นี่นะครับนี่ โอเค ผมก็ได้ไปทำกิจกรรมหน้าเว็บนะครับก็คือ add ไลน์ไปแล้วก็ไปขอโค้ดต้องแชร์กิจกรรมเขาด้วยนะเออรูป เขาเรียกว่าเหรอไม่ใช่รูปเดี๋ยวเออแชร์กิจกรรมวิดีโอของอวตารโปรโมทอะไรพวกนี้นะครับอ่า นี่ครับปืนยี่สิบรับมาให้แม่งให้หมดเลยนะครับเนี่ย โอเค ก็หมดแล้วมีแค่นี้ เคมนะครับ claim item ก็มันก็มีสอนอยู่ก็ไปศึกษาดูนะครับ ไปดูหน้าเพจมันมีอะไรไปดูหน้าเพจนะผมไม่ใช่ทีมงานนะไม่ต้องมาทงมาถามนะว่าเกมเป็นหาเหวอะไรผมไม่ทราบเหมือนกันถามทีมงานเลยนะครับ โอเควันนี้ผมก็จะมาเล่นกันนะครับแม่งพูดไปเป็นชั่วโมงเลย <laughs> จนกว่าจะได้เล่นโอ้โหคนโคตรเยอะเลยวันนี้ อันนี้ไปไว้ยิงบอสใช่ไหมมันแรงจริงเหรอวะผมว่าไม่แรงหรอกนะดูดูแล้ว ผมว่าปืนที่ผมยิงปัจจุบันนี้ยังแรงกว่าปืนนี้อีกจริงๆนะ <laughs> เออเดี๋ยวเราค่อยมาเปรียบเทียบกันนะว่ามันยังไงโอ้โหมาถึงเจอของหนักเลยว่ะกด P กด Control เปิดแผงควบคุมนะครับอ่ะ เอ้า <laughs> กำลังจะเปิดเลย โอ้โหเขามีแค่สามคนนี่เขาก็ช่ำชองกันนะครับเนี่ย เราจะอะไรไปสู้เขาวะ เหมือนเห็นแบบแวบสองตัวนะครับ ปะตาปะ ใครมามงมายิงด้านหลังวะเนี่ย ไปไกลๆอย่ามายุ่ง แน่แน่มีบินมีบิน โอ้ยแอดแอดไอสัตว์แอดโอ้ โอ้โหเหี้ยปืนอย่างแรงเย็ดแปดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตาหน้าเอาใหม่ตาหน้าเอาใหม่แก้ตัวแก้ตัว เอาแล้วไม่ต้องแก้ตัวแล้วเหี้ยแพ้แล้ว <laughs> ดูดูจากเนี้ย แพ้แล้ว นั่นไง กดมาปุ๊บเจอของหนักเลยสัตว์ใครออกทีมวะอยากจะรู้จริงๆเลย ไอ้ห่า มาสุ่มมา สุ่มมาเจออาหารหิวแล้วก็ไม่รู้นะแม่งน่าเบื่อยิ่งหาย เอ้ยเดี๋ยวเราไปทดลองปืนกันดูอ่ะมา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  อืมปืนปืนบวกยี่สิบนะครับมันก็ไม่ลงไม่แรงหรอกผมว่านะ อืม เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันนะครับ ใช้ของแบบ เอาเน่าล้านไอ้อันนี้ดีกว่า มามาเปรียบเทียบกันดีกว่า ห้องไหนดีวะ ห้องนี้อันช่วยเด็กช่วยเด็กนะครับช่วยเด็กอ่า เดี๋ยวเรามาดูครับว่ายิงเท่าไหร่สี่ร้อยห้าร้อย สี่ร้อยหกร้อย อ่าหกร้อยอยู่นะหกร้อยอยู่ ห้าร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูปืนนี้นะครับ โอ้โหผมว่าปืนผมมายิงแรงกว่าปืนแม่งอีกนะครับ <laughs> จริงๆ เนี่ย ก็ขึ้นอยู่ ธนูไป สี่ร้อยห้าร้อยพัน นี่ติดคิดข้อไม่ได้ไม่ติดวะ ไม่ติดคี อือหือเก้าร้อย มาวะถ้าเอาไปยิงคนนี่จะเข้าเท่าไหร่วะน่าอยากจะรู้จริงๆเลย เดี๋ยวเราไปห้องฝึกกันนะครับเดี๋ยวเราจบตรงนี้ก่อนมาช่วยเด็กนะมาช่วยเด็ก ได้ของกากนะครับ เพราะว่ามันเป็นไอ้นี่ขั้นแรกไงคืออะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะ ดาวแรกเออไม่ใช่ดาวสองนะครับแบบระดับยากอันนี้มันแบบเริ่มต้นแบบมาเล่นใหม่ๆอะไรเงี้ยบอสยิงก็ไม่ค่อยตายนะครับอ่ายิงไม่ค่อยเข้าอะไรประมาณนี้เป็นต้น ทำไมเลือดมันลดน้อยยังวะ มันมีปืนบอสกันไหมเนี่ย <laughs> อย่าได้ถามครับดูจากเลเวลแล้ว เอ้ยบางคนก็มีนะเว้ยอย่าไปดูถูกเขา อืม เออแล้วผมก็ฝากถึงพวกที่แบบว่า เอ่อว่ายศเยอะๆนะครับดูถูกนะครับอย่าเหมารวมนะเป็นบางคนเท่านั้นนะครับอ่าส่วนตัวผมผมไม่ดูถูกยศน้อยนะ จะเวลน้อยจะเวลเยอะหาเหวอะไรนะผมเล่นหมดครับเออผมไม่สนใจครับ อะไรมาทักกันนะผมก็มีปืนบวกยี่สิบนะมีแล้วมาบอกกูทำไมกูไม่อยากรู้เอออ่าตามนั้นนะผมก็ฝากถึงน้องๆพี่ๆทุกคนด้วยนะครับเจอเวลน้อยเวลเยอะอย่าไปสนใจนะครับเล่นด้วยการสามัคคีกันเข้าไว้นะครับอย่าไปดูถูกนะว่าเรายศเยอะแล้วเวลน้อยอะไรอย่างนี้ ถามหน่อยมึงก็เคยผ่านมาปะวะจริงว่ายศจนกว่าจะยศเยอะได้ก็ต้องผ่านอุปสรรคเยอะแยะมากมายมาจริงปะแล้วพอยศเยอะแล้วมามงมาดูถูกมันใช่เรื่องไหมวะจริงอะ ผมเมื่อวานนี้ผมเจอนะเว้ยคนแบบว่าเวลน้อยเงี้ยบอกไม่อยากเล่นไม่อยากเล่นกับยศเยอะเลยไม่ชอบดูถูกยศยศน้อยอะไรอย่างงี้บอกเลยนะครับภายในคลิปนี้นะครับใครที่เข้ามาดูนะครับ อย่าเหมารวมครับไม่ชอบจริงๆส่วนตัวผมผมไม่ใช่คนอย่างนั้นอ่าแล้วก็อีกคนหลายๆคนด้วยนะครับมันจะมีอยู่กลุ่มพวกนึงผมไม่ขอเอ่ยชื่อประนามหรืออะไรแล้วกันนะมันก็มีดูถูกบ้างอะผมก็เคยเจอเหมือนกันแต่ผมก็ไม่สนใจอะไร ก็ปล่อยมันไปนะครับ หรือบางคนกดสุ่มเข้ามาแล้วแบบว่าเจอยังไงวะ เออเขาเล่นกันแต่ใกล้จบเกมแล้วโดนเตะออกห้องโดนโหวตอะไรอย่างงี้ก็ซวยไปนะครับเราไม่สามารถที่จะไปอะไรได้หรือบางคนหัวร้อนก็อาจจะมีโข่งด่านะว่าเอ้ยทำไมถึงทำอย่างนี้วะเตะออกทำไมเออ ทำไมต้องแกล้งด้วยอะไรอย่างงี้บางคนก็ด่าสารพงสารพัดเลยนะครับอ่าก็แล้วแต่บางคนไปนะครับ นิสัยแต่ละสันดานนะครับคนมันไม่เหมือนกันนะครับอ่า บอกเลย อย่าเหมารวมแล้วกันเนาะฝากด้วยครับภายในคลิปนี้แต่ผมก็ไม่เข้าใจเนาะยศเยอะทำไมต้องดูถูกยศน้อยด้วยวะเออไม่เข้าใจจริงๆ คือมึงก็เคยผ่านมาประวัติจริงว่าเออปืนกากงปืนกากากอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้อัพไม่ได้บวกอะไรเงี้ยก็เคยผ่านมาประวัติเด็กก็ไม่มีเออแล้วพอแบบว่ายศเยอะแล้วมีของครบทุกอย่างแล้วทำไมต้องไปดูถูกเขาด้วยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ เออ เอาเถอะเนาะ เนี่ยครับเวลน้อยเขาไม่อยากจะเล่นกับคนเวลเยอะก็เพราะอย่างเงี้ยยศเยอะนะครับอ่า ก็เพราะว่าโดนดูถูกนะครับอืม ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ยว่ามันมีเหตุการณ์อาจเดนนี้เกิดขึ้นมาด้วยส่วนตัวผม เคยเป็นนะแต่ก่อนนะแบบนานแล้วนะครับไม่คิดว่ามันจะกลับมาอีกนะครับอ่าแล้วก็ฝากถึงไอ้พวกโปรด้วยนะครับแม่งเล่นจังเลยนะไปมั่วนี้ไปห้องไหนเจอห้องนั้นนะครับขนาดห้องฝึกแม่งยังไม่เว้นเลยนะครับแต่มาห้องฝึกก็ดีเหมือนกันนะเออมาลงบนลงบอสอ่ะเออมาลงกันเถอะอย่าไปเล่นแบบทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนเถอะไอ้ห่า ยศมั่วนี้ผมลดไปตั้งเยอะเลยนะแพ้ติดต่อกันโหสิบกว่าตาได้ครับชนะไม่กี่ตาเอง ไอชิบหายมึง ผมนี่แบบโอ้โหอะไรวะเจอแต่โปร จี เอ็ม ครับช่วยแก้แบนหน่อยครับไอ้ช่วยช่วยช่วยแก้โปรหน่อยอ่ะ วันวันผมไม่รู้นะว่าเขาทำอะไรนะครับอาจจะแบบปรับปรุงพัฒนาระบบหรือย้อมขายของอะไรพวกนี้นะไม่ใช่นะ หยอกหยอกหยอกอ่าประมาณนี้ช่วยแก้หน่อยเออโปรเยอะจริง แต่มันก็ไม่เท่ากับเกมเกมหนึ่งนะครับเออโอ้โหเพียบเลยนะโปรไปห้องไหนเจอห้องนั้นนะครับ วอลแคนยังเจอแล้วโอ้โหแม่งสุดยอดเลยโอเค โอเคผมขอผ่านแค่บอสสองพอแล้วกันนะโอเควันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะครับมาห้องฝึกกันนะครับต่อด้วยห้องฝึกเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าปืนมันยิงเท่าไหร่ใครทักมาเนี่ย ใครวะแทง แล้วโอ้สีน้านี่ว่าการ์ดสวยดี อย่ามัวรีรอช้าอยู่ใยนะครับ อืม โอ้เข้าสองร้อย อืม ไปไหนไปไหน ให้ตายเถิดซาร่า เฮ้ยพี่AunJoyc เอาอีกแล้วมีคนรู้จักกูอีกแล้ว ถ้าเหมือนผมเป็นมนุษย์ธรรมดาเถอะ <laughs> ไปห้องไหนอย่าทักเลย คนเขาแตกตื่นหมดนะครับมา ดีดไปด้วยอืม โอ้ลอยไปไกลอยู่เหมือนกันนะ เออครับต่อไปต่อไปครับเดี๋ยวเขาหาว่ายิงนะครับ อ้าวเจอพอดีเลย โอ้ยเข้าร้อยเจ็ดเองเหรอสองร้อยเองเหรอ เข้าน้อยจังวะ มันไว้ยิงบอสนะครับมันไม่ไว้ยิงคน <laughs> ผมลองมาเล่นเฉยๆนะครับ นะครับบอกว่าผมปืนบวกยังไม่ไม่ถึงยี่สิบมาดูคลิปนี้นะครับเนี่ยถึงแล้วนะครับยี่สิบเอ้ยเอ้ยเอ้ยไบโอไบโอไบโอ โอ้โห นั่นไงจากการโบเสร็จแล้วแทงมึงตามแล้วแทง โอเคเล่นให้ดูคร่าวๆเป็นเท่านี้แล้วกันเนาะว่าปืนนี้มันไม่เหมาะที่จะมาเล่นกับคนนะครับใครที่รับมานะไว้เล่นกับบอสนะครับ ดูจากสภาพปืนแล้วดูนะเดี๋ยวผมจะให้ดู นี่นะครับเนี่ยข้อมูลปืนมันไว้เดินทัพผจญภัยนะครับถ้ายิงบอสมันก็แรงนะครับแต่ถ้าเกิดเราเออเพื่อนเต็มนะครับขออภัยด้วยแต่ถ้าเกิดเราไปยิงกับคน แม่งแทบไม่เข้าเลยนะครับก็ไม่สามารถที่จะไปเหมาะเล่นกับคนนะครับ ให้ไปเล่นกับบอสนะครับยิงบอสเอานะครับไล่ตบบอสเอานะครับโอเค ส่วน ภายภาคหน้านะผมก็จะมาอัปเกรดปืนให้ดูกันแล้วกันเนาะเป็นขั้นสิบหกนะแม่งมีคนอยากให้ผมสิบหกสักทีนึงนะครับผมก็จะอัพตามคำขอแล้วกันส่วนปืนนี้ผมก็จะเอามาใช้นะครับโอเคตามนั้นนะครับเพราะว่ามันขั้นสองเหมือนกัน อ่า แต่ตอนนี้เกิดกิเลสขึ้นนะครับอยากได้ของตูจีนมากอ่ะชิบหายธนูแม่งแบบเอฟเฟกต์สวยมากอ่ะเคยเห็นพี่กิฟเขาใช้อยู่นะครับอ่า แล้วก็โคตรคุ้มเลยนะเติมร้อยห้าสิบได้ตั้งหลายอันเลยนะครับสุดยอดเลย ก็ใครที่จะคิดจะเติมนะครับก็คิดให้ดีๆนะครับไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนเพียงเพียงเท่านั้นก็พอนะถ้าเกิดตัวเองเดือดร้อนแบบผมเนี่ยอยากอยากจะได้แต่ไม่มีเงินเติมก็ไม่ต้องไปสรรหานะครับมีเท่าที่มีพอนะครับอ่าไม่ต้องแบบว่าอยากไปได้ตามเขานู่นนี่นั่นนะครับมันไม่จำเป็นนะครับเสมอไป โอ้โหได้ของหาเหวอะไรมา โอเคส่วนการอัพเอ่ออัพของการ์ดน่ะ ก็วัตถุดิบก็ใช้ตามนี้นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ก็ใช้ขวดนะไอที่อัพเอ่อพวกเปิร์นะครับนะใช้สามขวดแล้วก็แร่นะครับแต่ตามนี้ทุกคนน่าจะทำเป็นแหละ ส่วนอันนี้ก็น่าจะทำกันเป็นนะอืม ส่วนตัวผมผมก็ลืมแล้วมันทำยังไงวะอ๋อหินหิน ถ้าคุณอัพหินแล้วที่ไม่ได้ใช้นะคุณก็แยกส่วนแล้วมันก็จะได้อันนั้นนะครับโอเคตันมันเลยนะ อื้อหือไม่ได้ทำนานนี่เกือบจะลืมหมดแล้วเนี่ยโอเค วัตถุดิบก็ใช้นิดเดียวเดี๋ยวผมต้องไปหาการ์ดบอสสี่ต่อแล้วกันนะตามจริงไม่น่าอัพนะน่าจะรอบอสสี่ก่อนแล้วค่อยมาอัพนะก็อันนี้เป็นการอัพให้ดูเพียงคร่าวๆแล้วกันนะโอเคเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาทำอะไรกัน ก็ติดตามชมได้ที่channel นี้แล้วกันเนาะของ AunJoyc นะครับอ่าจะสังเกตนะว่าผมเปลี่ยนชื่อ channel ใหม่นะครับจากชื่อเต็มๆผมนะเป็นนามชื่อจริงนามสกุลนะผมเป็นสั้นๆนะครับว่า AunJoyc นะครับโอเค คลิปหน้ามีอะไรใหม่ๆก็รอติดตามชมได้ที่channel นี้แล้วกันโอเคใครที่จะ donate หรือจะสนับสนุนผมก็สามารถสนับสนุนได้ทางใต้ description นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับโอเคครับคำพูดวาจาใดไม่สุภาพมาที่นี้ผิดพลาดประการใดขออภัยอีกรอบหนึ่งนะครับขอบคุณที่ติดตามชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ